สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการมือหนึ่งอีกเหมือนเดิมครับแม่วันนี้ครับผมมาอยู่ที่บริษัทบ้านไทยโฮมจำกัดจังหวัดชัยนาทครับที่มาที่นี่นะครับก็เพราะว่าผมมีนัดกับมือหนึ่งครับคนนี้ครับเขาเป็นวิศวกรหนุ่มผู้ประสบความสำเร็จในอาชีพ ประสบความสำเร็จขนาดที่ว่าปีที่แล้วนะครับทำรายได้เข้าบริษัทถึง130 กว่าล้านว้าย พูดขนาดนี้อยากจะรู้จักเขาให้มากขึ้นแล้วล่ะครับว่าเขาประสบความสำเร็จได้อย่างไรมีวิธีการคิดการจัดการอย่างไรจนเป็นมือหนึ่งถึงทุกวันนี้ไปหาเขาเลยดีกว่าครับ เหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์ <laughs> เอาละครับมานั่งอยู่กับเจ้าตัวเขาแล้วล่ะครับมาสวัสดีครับอาเซีย <laughs> เป็นยังไงปีที่แล้วกี่ล้านได้ข่าว
ครับ สวัสดีครับ 100 กว่าล้านครับปีที่แล้ว
100 กว่าล้านแม่น่าจะมายังนั่งอยู่ใกล้ๆทุกวัน
ครับ <chuckles>
<laughs> ไปทำอีท่าไหน100 กว่าล้านไป
ของเรามีออก บูธออกแฟร์นะครับแล้วก็มีการโปรโมต
อ๋อ
หลักๆก็มีการตลาดที่ดีอะครับ
อ๋ออันนี้คือผลพวงจากกระบี่มือหนึ่งหรือเปล่า
อาสำคัญเลยจากปีที่แล้วครับที่เราออกกระบี่มือหนึ่งไปก็ทำให้ยอดขายค่อนข้างเยอะผลตอบรับดีมากครับ
แหม รายการเราดังฮะเรตติ้งดี <laughs> อันนี้ก็เลยทำให้แบบ
ครับ
เขาเรียกอะไรก้าวขึ้นมา
ครับ
เลยถือว่าประสบความสำเร็จเลยในระดับอายุขนาดนี้
ครับ ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับคุณโอ
ปีนี้กำลังจะ32อะครับ
โอ้ยเด็กมาก
ครับ
เนี่ยรุ่นเดียวกันเลยแต่หน้าไปเยอะเลย
ครับ
<laughs> แสดงว่าเริ่มมากี่ปีแล้วโอเริ่มจริงๆ
ตอนนี้เริ่มประมาณ4-5 ปีแล้วครับตอนนี้ที่ทำอยู่ปัจจุบัน
4-5 ปีเองเหรอ
ครับ
นี่ถือว่าน้อยมากนะ 4-5 ปี
ความรู้สึกผมนะครับตอนนี้จากการทำงานนะครับ 4-5 ปีเนี่ยเราสั่งสะสมประสบการณ์การทำงานให้กับลูกค้าตรงเนี้ย มันสามารถบ่มเพาะประสบการณ์แล้วก็ อะไรต่างๆนานาครับทำให้เราก้าวหน้าไปได้เรื่อย
หมายถึงว่างานมันมาถี่มาเยอะคือเราทำไม่ได้หยุด
ๆอา
ประสบการณ์มันก็สั่งสมมาแบบ
ใช่ครับเพิ่มพูนเรื่อยๆครับตรงนี้และมันสามารถแตกแขนงไปได้หลายๆอย่างด้วย
ไม่หยุดไม่หย่อน จบมาทางด้านสา
วิศวะครับ
ยตรง
ใช่ครับจบวิศวะแล้วก็มันเริ่มต้นมันมาจาก แนวความคิด เริ่มต้นคือความคิดในการเรียนนะครับแล้วก็จากการที่เราไปเที่ยวต่างประเทศ ศึกษาการดูงานต่างประเทศมา
อ๋อ ไม่เจอ
ไปเจอมาตรงนี้ทำให้ เรา กลับมามองบ้านเราอ่ะมีการดีดบ้านแบบไทยๆแล้วเราก็นำนวัตกรรมการสร้างบ้านของญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกามาผสมผสานเข้าทำให้กลายเป็นโมบายโฮม
อ่า เออ อ๋อ
และล่าสุดปีที่ผ่านมาเนี่ยก็แตกยอดกลายมาเป็นสมาร์ทโฮม ก็เป็นลักษณะเป็นบ้านระบบ
เอ้า
modular อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นโน้ตฮาวมาจากญี่ปุ่นก็ต้าน แผ่นดินไหวได้มีความแข็งแรงค่อนข้างสูงนะครับตรงนี้ก็คือบ้าน modular เนี่ยมันเป็นบ้านสมัยใหม่คืออีกอนาคตอีกหน่อยครับบ้านปูนจะไม่ค่อยมีคนทำแล้วเพราะว่ามีปัญหาเรื่องค่าแรง คนงานนะครับก็จะลดปัญหาเรื่องค่าแรงกับคนงานลดลง
อ๋อ อืม
ก็คือจะใช้ระบบ modular เข้ามาจัดการมากขึ้นมันทำให้การก่อสร้างรวดเร็วระยะเวลาน้อยนะครับตรงนี้แล้วก็มีต้นทุนถูก
อืม เออ
หมดปัญหาเรื่องช่างก็คุมงบได้
อ๋อ อ๋อ คือตอนนี้มันนอกจากโมบายโฮมที่แบบย้ายไปตั้งป๊อกป๊อกป๊อก
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
กลายเป็นเขาเรียกว่า
สมาร์ทโฮมครับ
สมาร์ทโฮม
ครับ
สมาร์ทโฮมนี่คือหลังใหญ่ขึ้น
ใช่หลังใหญ่ครับมีหลักถึงหลายล้านนะครับตอนนี้
ก็คือสร้างจากตรงนั้นแหละไม่ได้ย้ายไปไหน
ไม่ได้ย้ายไปไหนครับก็
สร้างจากสถานที่ที่จะต้องอยู่จริงๆ
ใช่ครับใช่
แต่ว่าวิธีการสร้าง ไอ้วัสดุอุปกรณ์โครงสร้างต่างๆ
ครับครับ
เป็นเขาเรียกไอเดียหรือเป็น
มันเป็นมันการรวมตัวรวมระหว่างวัสดุที่มีอยู่ในบ้านเรานะครับแล้วก็เป็นนวัตกรรมมาจากเมืองนอก
เออ
นะครับตรงนี้ก็จะมีวิศวกรกับสถาปนิกเป็นช่วยในการดีไซน์พัฒนาปรับปรุงเรื่อยๆ
อ๋อ อ๋อแต่ว่ามาใช้วัสดุบ้านเรานี่แหละ
ใช้วัสดุบ้านเราเพราะว่าบ้านเราวัสดุต้นทุนค่อนข้างถูก
เออแต่เราอาศัยไอเดียเขาเรียกอะไรเทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรต่างๆที่เขาถูกสร้างมาแล้ว
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ ครับ
มีการทดสอบมาแล้วทดลองมาแล้ว
ใช่ใช่ครับ
แล้วปรากฏว่ามันมีข้อดีพิเศษอีกคือกันอะไรนะ
แผ่นดินไหวครับตรงนี้บ้านโครงสร้างเหล็กสามารถรองรับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวได้ดีกว่าบ้านปูนแน่นอน
เอาบ้านปูนในลาวเนี่ยเปาะเลยนะ
บ้านปูนถ้าเกิดแผ่นดินไหวนี่คือพังเลยนะครับ ลองสังเกตก็ได้ครับสะพานใหญ่ๆสมัยใหม่ ก็เดี๋ยวนี้จะเป็นสะพานเหล็กเกือบทั้งหมด
ความยืดหยุ่นสูงกว่า
ใช่ครับการยืดหยุ่นแล้วก็การรับแรงมันจะค่อนข้างดีกว่า
อ๋อเพราะบ้านเราเริ่มแผ่นดินไหวเริ่มบ่อยเรื่อยๆเลยนะ
และ ครับ
เออ
ก็เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นพวกบ้านโครงสร้างเหล็กจะเริ่มเข้ามาในประเทศไทยค่อนข้างเยอะดูอย่างห้างสรรพสินค้าเมื่อวานผมผ่านไปแถวศรีนครินทร์ก็จะเจอห้าง5ชั้นนะครับสร้างจากโครงสร้างเหล็ก แต่ผนังก็ยังเป็นผนังอิฐเหมือนกันแต่ว่าคานเสาอะไรอย่างเงี้ยทำมาจากเหล็กทั้งหมด
เออ
มันก็
อ๋อ
อันดับหนึ่งเลยระยะเวลาการก่อสร้างแทนที่จะเป็น 2-3 ปีก็อาจจะเหลือปีเดียว
เออ
ทำให้เขาสามารถคืนทุนได้เร็วขึ้น
อืม
ตรงนี้ก็คือจะมีจุดคุ้มทุนที่ไวขึ้น
เฉลี่ยแล้วเดือนเดือนหนึ่งประมาณสักกี่หลังฮะ
ถ้าเป็นเฟสของโมบายโฮมอะครับ10หลังขึ้นนะครับ
เดือนละ10หลังขึ้น
ใช่ส่วนสมาร์ทโฮมก็ประมาณ10หลัง
ก็สูสีกัน
ใกล้ๆกันแต่ว่ายอดขายสมาร์ทโฮมจะค่อนข้างหลังใหญ่กว่านิดนึง
อ๋อก็มีมูลค่ามากกว่า
ใช่ครับเพราะว่าสมาร์ทโฮมจะ หลายแสนนะครับถึงล้านหลักล้านขึ้น
โอ้ถ้าสมมติว่าสมาร์ทโฮมสัก10หลังก็10ล้านตีกลมๆสัก10 ล้าน
ครับ ครับครับ
ไอโมบายโฮมสักประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็ประมาณ4 ล้าน
4ล้าน
ครับ
ก็เฉลี่ยเดือนหนึ่งก็15ล้าน
ครับ10 กว่าล้านครับ
นะ 10กว่าล้าน
ครับ
มีเนี่ยเนาะเน่งๆ
ครับผม
<laughs> เริ่มทำตอนแรกๆเอาตอนแรกๆดีกว่าขายได้เดือนละกี่หลังแรกๆเลย
ช่วงแรกๆเลยก็ประมาณ3-4หลังอะครับแล้วก็มีระยะหนึ่งก็ประมาณ ค่อยๆ เริ่มคือเบื้องต้นนะครับคือคนไทยอะยังไม่ค่อยรู้จักบ้านโครงสร้างเหล็กจะแข็งแรงไหมจะอะไรอย่างงี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เออ
ตรงนี้เราต้องใช้ความเชื่อมั่น ของวิศวกรแล้วก็สถาปนิกของเราอะครับ
เออ
ค่อยๆอธิบายแล้วก็ให้เขาค่อยๆดูประสบการณ์จาก Facebook ของเรานะครับว่าเนี่ยเดือนเนี้ยออกบ้านกี่หลังกี่หลังกี่หลังก็คือจะมีโปรไฟล์ค่อนข้างเยอะช่วงแรกๆครับ กลุ่มลูกค้าหลักๆของเราจะเป็นกลุ่มระดับผู้มีการศึกษาระดับป.ตรี ป.โทหรือไม่ก็ผู้ที่อยู่เมืองนอกคือระดับพวกนี้เขาสามารถหาความรู้ได้อยู่แล้วนะครับในอินเทอร์เน็ตหรือว่าบางคนเขาอยู่เมืองนอกมาเขาก็รู้ว่าเมืองนอกก็สร้างบ้านโครงสร้างเหล็กกันอย่างนี้ทั่วๆไปมีความแข็งแรงแน่นอน
เออ เออ เออ
ช่วงแรกลูกค้าหลักๆเราก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มนี้
เออ
พวกอาจารย์มหาวิทยาลัยหมอหรือไม่ก็พวกนักธุรกิจจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นลูกค้ากลุ่มนี้ซะเยอะ
เออ
ช่วงหลังมาก็จะเป็นลูกค้าระดับ กลางลูกค้าระดับล่างลูกค้าช่วงนี้ก็มีลูกค้าทุกระดับ
เออ
เข้ามา
อ๋อเขา
คนก็จะเริ่มรู้จักโมบายโฮมกับสมาร์ทโฮมมากขึ้น
เออ
ครับ
อ๋อเราถือว่าเป็นเจ้าแรกๆว่ะที่ทำโมบายโฮมสมาร์ทโฮม
ถ้าเป็นโมบายโฮมเจ้าแรกครับสมาร์ทโฮมเราก็เป็นเจ้าแรก
อ๋อเหรอ
ครับ
โอ้โหนี่มือหนึ่ง <laughs> มือหนึ่งจริงๆทำเจ้าแรกเลย
ครับ
ทุกวันนี้ขายกันแบบสนุกสนานมากเลยอะไรทำให้ลูกค้าเขาแบบแหมโดนใจจริงๆเลยเจ้านี้โดนใจจริงๆอะไร
ครับอันดับหนึ่งเลยนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการคุมงบประมาณอยู่
อ๋อถูก
อันนั้นด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าคืองบไม่บานปลายอันนี้คือประเด็นหลักมากกว่า
อ๋อเช่นผมบอกว่าผมมี300,000
ครับก็คือจบในสัญญา
จบไหม
300,000 ก็คือจบตามนั้นไม่มีไปขอเพิ่มหลังงานเป็น 500,000 600,000 อะไรอย่างงี้ไม่มีแบบบ้านปูนนี่ไม่มีแน่นอนครับของเราก็คือจะจบตามนี้เลย
อันนั้นมันบาน
ใช่ครับ
อันนี้ไม่บาน
อันนี้ไม่บานครับ
บานแน่ๆ
ครับ
อยู่ในงบ
ใช่ครับ
อันแรกเลยคือวางงบได้แน่ๆเต็มๆ
ครับครับข้อที่2ก็คือระยะเวลาการก่อสร้างเนี่ยครับถ้าเป็นอย่างบ้านปูนสร้างปีหนึ่งอย่างเราแค่ 2-3 เดือนก็เสร็จแล้ว
อ่า เขาเรียกหายใจอึดเดียว
ใช่ๆแต่ว่าถ้าสมมุติ อย่างของ ถ้าหลังเล็กๆหน่อยเป็นพวกโมบายอย่างเงี้ยครับของเราวัน2วันก็ติดตั้งให้ลูกค้าลูกค้าก็อยู่ได้เลย
เฮ้ยไอ้โมบายเนี่ยวันสองวันเลย
ใช่ครับวัน2วันก็ติดตั้งเสร็จแล้วครับตรงนี้
ถ้าใหญ่กว่านั้นก็เดือนหนึ่ง
ประมาณ20วันเดือนแล้วแต่ขนาดนะครับ อันที่3ก็ที่ขาดไม่ได้เราจะมีวิศวกรนะครับแล้วก็ทีมสถาปนิกคอยตรวจสอบ ระบบการก่อสร้างตรงนี้ก็คือ มันจะเป็นจุดที่ทำให้เรามั่นใจเราถึงสามารถการันตีเกี่ยวกับบริการหลังการขายได้ถ้าคุณไม่มีวิศวกรไม่มีสถาปนิกคอยตรวจสอบงานของคุณอ่ะคุณจะกล้าการันตีคุณภาพงานเหรอ
อ๋อ เออ เออ
ใช่ไหมครับ <coughs> พอเรามีวิศวกรคุมงานเงี้ยเราทำให้เราสามารถ control งานต่างๆของเราได้อย่างเป็นระบบและทำให้บริษัทเรามีการรับประกันบ้าน
เออ เออ
ครับที่เหนือกว่าจุดอื่นก็บริษัทอื่นก็ตรงนี้ครับการรับประกันของบริษัทเรา
หลังการขายเอาไปตั้งเสร็จให้ปุ๊บ
ครับ
ผมดูแลให้
ใช่ครับ
หลังการขาย service ยกหูปุ๊บคุณโอ
ครับ ครับ
มาดูให้หน่อยสิ
ครับ
ยินดีครับ
ใช่ครับ
ทีม service ออกเลย
เราจะมีทีม service แล้วก็มีแผนกบริการหลังการขายอยู่แล้วของบริษัท
อ๋อก็คือดูแลเรื่องระบบอะไรถ้าเกิดเขามีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็ไปแก้ไขให้เขาได้
ครับ ใช่ครับ ครับครับ
อ๋ออันนี้คือจุดเด่นๆของเราเลย
ใช่อันนี้คือจุดเด่นของเรานะครับทำให้เรายืนได้ทุกวันนี้
โอ้โหแหมเอาละครับคุณผู้ชมครับ จุดเด่นเขาน่าสนใจทีเดียวไม่พอครับคุณผู้ชมครับได้รู้จักกับโมบายโฮมสมาร์ทโฮมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปดูซิว่าทั้งสองแบบเขามีลักษณะเด่นที่หรือความสวยงามโดดเด่นแตกต่างกันอย่างไรช่วงหน้าครับพาไปดูนะ
ครับยินดีครับ
ทั้งสองแบบนะ
ครับ
ลุยเลยนะ
ครับ